สำหรับคลิปนี้นะครับ ไทรไทเกอร์ที่ผมตัดจากต้นแม่มาแล้วนะครับ ก็ จะเอาลงกระถางนะครับ ด้วยที่ว่า ตัดออกมาแล้วก็ต้องรีบ ลงเลยนะครับ เพราะว่า ดินที่เรา ทำรากไว้เนี่ยเขาจะได้เลี้ยงลำต้นนะ ลำต้นที่เราตัดออกมาเนี่ย จะได้ โตนะครับ ตอนนี้รากเขาก็จะโตไวมากนะครับ เพราะเอาออกจากต้นแม่มาแล้วนี้เขาจะหาเลี้ยงตัวเองรากก็จะ ใหญ่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ารากต้นไทรนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการรากที่จะรอบนี้เราก็ค่อยเสียบนะเสียบอีกรอบได้นะครับ เสียบเพื่อให้รากเขารอบนะครับ ตอนนี้ก็คือ อันนี้ตอนราก อย่างต้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะดึงเป็นรากก็ยังได้นะครับ ก็จะแตกใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ต้องหาวิธี ลงในกระถางซะก่อนนะครับ เพื่อที่จะเขา ลำต้นเขาจะได้แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา ขุดดินแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลง นะครับ เอาดินเสริม นะครับ นี่ก็คือ เราผมจะ เอาดินนะมาเพิ่มเพื่อที่จะให้กบรากของเขานะครับ จากรากที่เราตัดจากต้นแม่นะครับ เขาอาจจะ แตกอีกก็ได้นะครับ ตรงที่เราตัดนะครับ เพราะว่า เราตัด จากต้นแม่ที่เรา เป็นต้นแม่ที่ มีน้ำเลี้ยงนะครับ พอรากที่เขาเสียบเนี่ยมันเป็นรากที่เล็กอยู่ ยังหากินไม่เต็มที่เขาอาจจะแตกตรงที่เราตัดนะครับ เนี่ย ผมหากิ่งไม้มาพยุงไว้เพื่อที่จะให้เขา แน่นดินแน่นแล้วก็พยุงตัวได้นะครับ เราก็จะได้ เลี้ยงนะครับ เป็นต้นที่เราไว้ทำบอนไซได้อีกต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าลำต้นเนี่ย กว่าจะโตนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลา พอเราตัดออกมาแล้วก็เลี้ยงนะครับ ก็เป็นการ ประหยัด ย่นระยะเวลานะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นการ คนที่รักต้นไม้นะครับ ก็ เลี้ยงเพื่อ ให้เห็นต้นไม้เติบโตนะครับ ก็คือมีความสุขแล้วนะครับ คนชอบต้นไม้นะครับ เราก็ดูความสามารถของตัวเองว่าเราทำได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าเราจะ ซื้อ ต้นไม้นะครับ มาทำนะครับ ต้นไม้ที่มีราคานะครับ มันก็จะแพงนะครับ ก็เราก็ หาจากต้นไม้ที่ใกล้ๆตัวนะครับ ต้นไทรต้นมะขามอย่างเงี้ย อยู่ใกล้ตัวผมเนี่ยส่วนมากจะเป็นต้นไทรนะไทรไทเกอร์ไทรใบมะดัน ต้นข่อยหรืออะไรนะฮะ มัน เป็นต้นไม้ที่ทนนะทนทุกสภาวะ แม้จะแล้งเราให้น้ำหน่อยก็โอเคยังอยู่ได้นะครับ สามารถที่จะเลี้ยงแล้วก็อยู่ได้ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ให้เราชื่นชมได้นะครับ ถ้าเขาโตมาเราก็จะเลี้ยงกิ่ง เดี๋ยว ตรงนี้นะครับเขาแตกมาเนี่ยก็เป็นรากได้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยง แล้ว ขยาย แล้วก็สามารถที่จะเป็นรากอีกต้นหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ คนที่รัก ต้นไม้ เลี้ยงบอนไซนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ครับผมขอบคุณครับ